มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นเทคโนโลยีเรื่องการรักษาพยาบาลเลยนะครับล่าสุดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคุณโอครับเขาได้จัดแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ทิศทางการแพทย์แห่งอนาคตสู่ความเป็นผู้นำทางด้านการแพทย์นะครับในด้าน
ค่ะ
Medical and Wellness Destination ครับซึ่งล่าสุดนะครับเภสัชกรหญิงอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดเผยครับว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ดำเนินการเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสอง ในปี หกห้า นี้ครับก็มุ่งเน้นนะฮะเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ Smart Healthcare ห้าจุดศูนย์ เพื่อดูแลสุขภาพครอบคลุมในทุกมิติให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ป่วยและยกระดับการให้บริการเพื่อส่งมอบการดูแลรักษาสุขภาพระยะยาวในทุกช่วงอายุเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี มุ่งสู่การพัฒนาการรักษาในระดับจตุตถภูมินะฮะเอ๊ะจตุตถภูมินี่รักษาแบบไหนคือการรักษาที่มีความซับซ้อนนะฮะรวมถึงจะยกระดับศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญในการรักษาโรคยากและโรคซับซ้อนได้อย่างครอบคลุมทุกโรคด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยจำเป็นต้องใช้สหสาขาวิชาชีพเข้ามาร่วมในการดูแลรักษาและมุ่งเน้นบุคลากรหลากหลายสาขาบำรุงราษฎร์เนี่ยมีจุดแข็ง สาม สี่ หนึ่ง ดับเบิลยู ครับในด้านคุณภาพของการรักษาคือหนึ่งเลยนะครับ Critical Care การรักษาโรควิกฤต สอง คือ Complicated Care การรักษาโรคที่ซับซ้อน สาม Collaboration of Expertise คือการทำงานร่วมกันของทีมแพทย์ผู้ชำนาญการในหลากหลายสาขาและสหสาขาวิชาชีพและสุดท้าย สี่ ครับคือ Wellness and Prevention ส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันอ่ะเดี๋ยวฟังภาพรวมการดำเนินงานในปี หกห้า ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หน่อยครับ
หลาย ๆ ครั้งที่เรามันมีเพลงใช่ไหมคะบอกปาฏิหาริย์ไม่มีจริง หลาย ๆ ครั้งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นที่บำรุงราษฎร์นะคะ เรา บุคลากรของเราก็ได้สัมผัสสิ่งนี้ดี บางครั้งมันเป็นเรื่องของเรียกว่าเส้นบาง ๆ ระหว่างความสูญเสียกับความมีชีวิตอยู่รอดนะคะ แล้วบางครั้งเราสามารถพลิกฟื้นวิกฤตให้ให้กลับมาเป็นโอกาสอีกได้ อันที่สองก็คือเราเน้นพี่หลิงจะย้ำอยู่ตลอดนะคะว่าเราเน้นในเรื่องของ complicate care หรือเรียกง่ายๆว่าโรคยากหรือโรคซับซ้อน พอเกิดโรคซับซ้อนเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะหลายส่วนนะคะซึ่งก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ในแต่ละด้านเนี่ยเข้ามาเรียกว่ามารุมยำเคสกันนะคะก็เป็นที่มาของที่เราเรียกว่า collaboration of expertise
นี่ก็แผนการดำเนินงานในปี หกห้า ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ
ค่ะ